การประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานของลูกจ้าง เป็นเรื่องไม่เข้าใครออกใครนะครับ ถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไร หากต้องพบเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จากการทำงานหรือชีวิตต้องพลิกผัน เพราะสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพ จะดีแค่ไหนถ้าลูกจ้างมีกองทุนเงินทดแทน จากสำนักงานประกันสังคมเข้ามาช่วยดูแล ช่วยประคับประคอง พยุงให้ลูกจ้าง ลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ภารกิจหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงานสำนักงานประกันสังคมที่มีอยู่ 5 ภาค คือภาค 1 จังหวัดปทุมธานี ภาค 2 จังหวัดระยอง ภาค 3 จังหวัดเชียงใหม่ ภาค 4 จังหวัดขอนแก่น และภาค 5 จังหวัดสงขลาครับ โดยลูกจ้างที่เข้ารับบริการที่ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพคนงาน จะได้รับบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ 3 ด้าน ประกอบด้วย 1. ด้านการแพทย์ เพื่อแก้ไขอวัยวะที่บกพร่อง หรือสูญเสียสมรรถภาพบางส่วนในการทำงาน ให้กลับสู่สภาพเดิม หรือใกล้เคียงปกติ เช่น ผ่าตัด กายภาพบำบัด ทำแขนขาเทียม และกายอุปกรณ์เสริมอื่น ๆ 2. การฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ เพื่อปรับตัวและเพิ่มทักษะให้เหมาะสมกับความบกพร่องทางร่างกาย โดยมีสาขาอาชีพให้เลือกหลายด้าน เพื่อให้ลูกจ้างกลับเข้าสู่ตลาดแรงงาน หรือใช้เป็นอาชีพเสริมต่อไป 3. การฟื้นฟูจิตใจและสังคม ที่ดำเนินการผ่านการพูดคุย ให้คำปรึกษาโดยนักจิตวิทยา นักสังคมสงเคราะห์ และกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฟื้นฟู ปรับตัวเข้ากับสังคม และสร้างความมั่นใจให้นายจ้าง และคนรอบข้างยอมรับกลับเข้าสู่สังคมอีกครั้งครับ
แล้วใครจะได้รับบริการที่ศูนย์ฟื้นฟูได้บ้างล่ะครับ
ข้อแรกเลยคือต้องเป็นลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคม และมีคุณสมบัติตามนี้ครับ เป็นลูกจ้างที่ประสบอันตราย หรือบาดเจ็บเนื่องจากการทำงาน หรือเป็นผู้ประกันตนทุพพลภาพ ช่วยเหลือตัวเองได้ในกิจวัตรประจำวัน และสภาพความพิการหรือความบกพร่องฟื้นฟูได้ ไม่ติดยาเสพติด ไม่เป็นโรคติดต่อร้ายแรง โรคติดต่ออันตราย ไม่พิการทางสมอง จิตไม่ฟั่นเฟือน
แล้วเมื่อไหร่จะสิ้นสุดการฟื้นฟูล่ะครับ
เมื่อลูกจ้างมีอาการดีขึ้น หรือได้รับอวัยวะเทียม และฝึกใช้จนคล่องแล้ว มีความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจที่เข้มแข็ง รวมทั้งได้รับการพัฒนาศักยภาพ จนเต็มขีดความสามารถของแต่ละคนแล้วครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของกองทุนเงินทดแทนสำนักงานประกันสังคม ได้ตามช่องทางเหล่านี้ และโทรสายด่วน 1506 ตลอด 24 ชั่วโมงครับ